ผ่านสงกรานต์มาได้ไม่กี่วันหน้าฝนซะและ เอ๊ะหรือหน้าหนาว หมอกหนาขนาดนี้ จริงๆมันก็ควรจะเป็นหน้าร้อนหรือเปล่า ฟ้าใสๆ ลมดีๆ แล้วจริงๆบ้านเรามันมีฤดูกาลกี่ฤดูกันแน่นะ สับสนกันไปหมดแล้ว ดึกๆแมงเม่าบินเต็มบ้านอีก สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่เขายายเที่ยง อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา งงกันเลยอะดิ หมอกหนายังจะอยู่ดอยอิน กะว่าจะมาถ่ายรูปเล่นกระทุ่งกังหันลมซะหน่อย มองไม่เห็นอะไรสักอย่าง แถมยังเปียกอีกต่างหาก ที่นี่เป็นหมอกที่เป็นจากฝนนะคะ ชื้นๆหน่อย เราทำอะไรกันไม่ได้ นอกจากนั่งรอจนกว่าฟ้าจะสว่าง เห็นแบบนี้ไม่ใช่เช้ามืดนะคะ จะ10 โมงอยู่แล้ว ลองไปหาอะไรร้อนๆกินฆ่าเวลากันดีกว่า ตัวไอเทมคู่ทริปนี้เลยละกัน วันนี้เรากระป๋องน้ำมาด้วยนะ เอาไว้เก็บความร้อนเก็บความเย็น
ค่ะ
เอาจริงไม่ใช่แค่เรานะคะ ที่งงกับอากาศวันนี้ แม่ค้าพ่อค้าทั้งหลายที่นี่ก็งงกันไปหมดเลยว่าอากาศอะไรกันเนี่ย วันนี้เราคาดการณ์ไม่ได้เลยนะคะ ว่าจะได้ไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง ได้ทำอะไรหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆ ตอนนี้ขอซดนมร้อนๆ ของชุมชนก่อนนะคะ เพราะว่าแถวนี้มีฟาร์มวัวนมฟาร์มแพะด้วย ทะแดมในที่สุดน้องก็โผล่มาให้เราเห็นแล้ว ไม่ใช่แค่เรานะคะ ที่รอดูทุ่งกังหันลม นักท่องเที่ยวขึ้นมาเต็มเลยค่ะ กว่าจะโผล่ออกมาก็เกือบจะเที่ยงแล้วเชียว จะใช้บริการ
นี่เราก็ได้
รถ3ล้อของคุณลุงนะคะพาเที่ยวรอบอ่างค่ะ
ไปให้คุณลุงแล้ว
แล้วก็ชมทุ่งกังหันลมด้วยค่ะ 3ล้อชมรอบอ่าง 100 บาทนะคะ คุณลุงบอกว่า 50 บาทเนี่ยเป็นของคุณลุงอีก 50 บาทเข้าชุมชน ถ้าเที่ยวที่นี่นะคะ เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ
ใช่นี่พระ
เรานั่งมาเป็น private 3 ล้อนะคะ คุณลุงก็จะพาเราหยุดจุดถ่ายรูปสวยๆ มองวิวสวยๆนะคะ หรือก็พาไหว้พระ ก่อนที่จะไปแต่ละจุดต่อตามใจต้องการได้เลยค่ะ มองไปรอบๆนะคะ เราจะเจอนักท่องเที่ยวที่ทั้งเดินนะคะ ปั่นจักรยาน หรือว่านั่งรถกอล์ฟไฟฟ้านะคะ ถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่อากาศบริสุทธิ์จริงๆเลยค่ะ Special Tip จากคุณลุงค่ะ นั่ง3ล้อ แถมถ่ายรูปถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอให้อีกค่ะ เก่งสุดๆไปเลย ใครว่ามาคนเดียวแล้วจะเหงา ไม่เหงานะ แล้วเราไปดูรูปกันดีกว่า รูปจัดว่าผ่านวิดีโอบ้างทีนี้
เอ้ามันคือเห็นแต่หน้าผมล่ะ คือมี มันมืดเนาะเดี๋ยว ไม่เห็นเลย มันกลับหรือเปล่า
จะไม่ได้สักแล้วเอ้า
เออนั่นแหละได้แล้วได้แล้ว
3 2 1 ไป
จ้ะได้
คิดว่าจะไม่เห็นกังหันซะแล้ววันนี้ เจ้าต้นกังหันลมทั้งหมด 14 ต้นบนเขายายเที่ยงเนี่ยนะคะ สูงเท่ากับเทพีสันติภาพเลย ลองนึกดูสิ ถ้าเรามีเทพีสันติภาพถึง 14 คน ยืนเต็มเขาไปหมด ของแปลกพิลึกเนอะ อ่ะ และจริงๆนะคะ เขาก็สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้จริงๆด้วย ไม่ได้ตั้งสวยๆ โชว์แอคเฉยๆนะ ยังเป็นพลังงานจากธรรมชาติที่สะอาดและบริสุทธิ์มีใช้ไม่จำกัดเลยค่ะ ถนนเลียบชายป่าด้านล่างยังมีจุดชมวิวซ่อนอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องนั่งรถสองแถวของชุมชนไป ถือว่าเป็นการจัดการที่ดีมากเลยค่ะ แถมยังลดมลภาวะได้ดีอีกด้วย และตั๋วนั่งรถนะคะ ก็ไม่ได้แพงเลยแค่คนละ 20 บาทเท่านั้นเองค่ะ แต่คนมาคนเดียวอย่างเราต้องรอเพื่อนหารค่ะ ครบ5เมื่อไหร่ พี่ๆเขาถึงจะออกรถให้เรานะคะ รออย่างเดียวมันก็จะไม่ใช่เรานะสิคะ ต้องไปหาอะไรกินกันดีกว่า เนี่ยค่ะกำลังเดินมาเห็นผลไม้ออร์แกนิกด้วยนะคะ ที่แม่ค้าบอกว่าปลูกไว้ที่บ้านไม่ได้ใส่สารอะไรเลย ขายแค่โลละ 50 บาทเองค่ะ ซื้อมา1กรัมเลยสิคะ ไม่ได้หาง่ายๆนะคะ ของออร์แกนิกแถมราคาถูก ถูกใจชุมชน ถูกใจคนกินด้วยค่ะ เจ้ากองเนี้ยย่านลิ้นจี่ค่ะ เขาเรียกคอแลน หรือภาษาที่นี่เรียกบักเหนียว ภายนอกคล้ายลิ้นจี่ ภายในเนี่ยเม็ดคล้ายเงาะค่ะ เปรี้ยวซีดแสบซวงเลยค่ะ ในที่สุดเราก็มีเพื่อนหารรถแล้วค่ะ ทุกคนดูท้องฟ้าดิ บทจะใสอ่ะ ก็ใสจนลืมเมื่อเช้าไปเลย แดดแรงเมฆสวยฟ้าใสมาก แต่สภาพสุขภาพฉันสิ แปรปรวนไม่ไหวแล้ว ถึงแล้วค่ะ เดินป่าเข้ามาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะถึงจุดชมวิวผาเขายายเที่ยงกันค่ะ ไม่รู้ว่าคนน้อยหรือป่าใหญ่นะคะ รู้สึกโล่งสบายไม่แออัด อยากจะถอดแมสทิ้งเต็มแก่แล้วค่ะ พอให้ยืนได้เสียวๆเล่นนะคะ ข้างหน้าเรานี่แหละค่ะ ก็จะเห็นเขื่อนลำตะคองอยู่ตรงนู้นนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีซุ้มบริการชุดดริปกาแฟนะคะ ใครสายคอกาแฟนะคะ สายดริปสายอาร์ตสาย slowly นะคะ ก็ซื้อไปได้เลยนะคะ ชุดละ 80 บาทมีขนมให้ทานด้วยค่ะ ชุดนะคะเป็นผลผลิตจากชุมชนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดกาแฟนะคะ ที่ปลูกจากที่เขาพริกนะคะใกล้ๆ หรือว่าจะเป็นตัวกรองกาแฟนะคะ ก็มาจากฝีมือชุมชนนั่นเองค่ะดริปกาแฟไป ชมวิวไป ฟังเสียงนก สัมผัสแรงลม ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวบางกลุ่มนะคะ ที่ร่วมกันปลูกป่าลอยฟ้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ว่าเขาทำยังไงกัน เลยค่ะ เขาจะมีย่ามนะคะ ข้างในก็จะมีหนังกระติก แล้วก็เมล็ดพืชนะคะ บรรจุเมล็ดพันธุ์พืชแล้วก็ยิงปิ้วกลายเป็นต้นไม้กลางป่านั่นเลยค่ะ วันนี้ยังไม่จบเพียงแต่เท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลงจากเขาไปหาที่เที่ยวอีกสักที่สองที่กันค่ะ ลงจากเขาได้นิดนึงนะคะ เราก็จะเจออาคารหน้าตาประหลาดๆค่ะ จุดเด่นสวยงามเชียวอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ เขาบอกว่าที่นี่ค่ะ เป็นศูนย์การเรียนรู้กฟผ.ลำตะคองค่ะ สำคัญเนี่ยยังมีชื่ออาคารแปลกๆด้วยค่ะ ว่าอาคารพลังงานหมุนเวียน เดี๋ยวเราลองเข้าไปเที่ยวกันค่ะ ที่นี่เขาเปิดเป็นรอบนะคะ มาไม่ตรงรอบแบบเราค่ะ ก็ต้องนั่งรอไปค่ะ ที่นี่จะมีรอบทุกๆต้นชั่วโมงนะคะ 9 โมง 10 โมง 11 โมง บ่ายโมง บ่าย 2 แล้วก็บ่าย 3 ค่ะ และที่รู้มาเนี่ย เขาอะค่ะ หยุดเฉพาะวันจันทร์นะคะ แล้ววันนักขัตฤกษ์ใครจะมาเช็ควันดีๆก่อนนะ รอรอบไปก็ไม่เหงานะคะ เพราะมีน้องบราวน์หมาประจำศูนย์ที่นี่รอเป็นเพื่อนค่ะ เราก็เข้ามาแล้วค่ะ กับเจ้าน้อง H-Bot ลงมาคุยเล่นกับเราแล้ว ข้างในนะคะ ระบบแสงสีเสียงแน่นตึ๊บ ไม่น่าเชื่อว่าจะอยู่กลางป่ากลางเขาอย่างนี้นะคะ พอจบจากน้อง H-Bot ลงมาคุยกับเราแล้วเนี่ย ก็มีหนัง 7D นะคะ เก้าอี้โยกหัวสั่นดอกแดกรับประกันความมันค่ะ ในภาพยนตร์นะคะ ก็จะพาเราไปรู้จักกับพลังงานต่างๆนะคะ พร้อมกับตามหาพลังงานแห่งอนาคตด้วยค่ะ
เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ดูเหมือนว่าพลังงานไฟฟ้าของยานกำลังจะหมด
อ้าว นี่เพิ่งรู้นะคะเนี่ยว่าเขาให้หมอกยามเช้าของเราอะค่ะ เป็นเจ้าป่วนจัง เพราะว่าเจ้ากังหันลมของเราอะค่ะ ผลิตไฟฟ้าไม่ได้ พอออกมาจากโรงหนังนะคะ เขาก็ยังมีเกมที่เกี่ยวกับเรื่องของพลังงานหมุนเวียนให้เราได้เล่นกันค่ะ มีทั้งพลังงานลม พลังงานน้ำ แล้วก็พลังงานแสงอาทิตย์ด้วยค่ะ เพิ่งรู้นะคะเนี่ยว่าจริงๆพลังงานพวกนี้ไม่ใช่ว่าจะใช้ได้ตลอดเวลา
ราคาสูงเมื่อเทียบกับค่าเชื้อเพลิงอื่นๆ
ซะเมื่อไหร่
เพราะลมมีบางช่วงเวลาไม่สามารถผลิตไฟฟ้าได้ตลอด 24 ชั่วโมง
ไอ้เจ้าน้อง H-bot ออกมาแล้วค่ะ เขามาบอกว่าตัวไฮโดรเจนนะคะ สามารถนำมาผลิตพลังงานไฟฟ้าได้ด้วย ถึงเวลาชาร์จพลังงานเพื่อไปดูภาพยนตร์ 3 มิติ เกี่ยวกับการผลิตไฮโดรเจนให้เป็นพลังงานไฟฟ้าอีกรอบนึงค่ะ บอกเลยค่ะว่าภาพยนตร์ตัวนี้ดีมาก ใครที่เรียนเคมีอยู่นะคะแล้วไม่เข้าใจเหมือนเรานะคะ มาเรียนตัวนี้ได้เลยที่รู้ว่าเคมีเนี่ยง่ายมากๆค่ะ ไอไฮโดรเจน H2O จากน้ำจากอะไรอย่างเงี้ย รู้อ๋ออะไรกันทีเดียว และที่เลิศไปกว่านั้นค่ะ เขาสามารถเอามาใช้ในศูนย์เรียนรู้ของที่นี่ได้ด้วย อย่างที่เขาบอกเลยค่ะ ชื่ออาคารพลังงานหมุนเวียน มีทั้งตัวพลังงานไฮโดรเจน มีทั้งแผงโซลาร์เซลล์ เห็นแล้วอยากให้บ้านเป็นอย่างนี้เลยค่ะ คงประหยัดค่าไฟได้เยอะเลย เอาละค่ะ ถึงเวลาบอกลาเจ้าต้นกังหันลมจริงๆแล้วนะคะ ได้แรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตเยอะเลยค่ะ ว่าเราจะต้องประหยัดพลังงาน ดูแลสภาพแวดล้อมดีขนาดไหน ถัดไปขอข้ามฝั่งเขาไปทางนู้น ข้ามไปดูฝั่งโครงการที่เสริมสร้างกำลังใจกันบ้างดีกว่า แรงบันดาลใจเราได้เต็มที่ละ ได้ข่าวว่ามีของกินอร่อยอร่อยรอแล้วด้วย นั่นก็คือ Cook and Cop at เขาพริกค่ะ ร้านกาแฟและศูนย์เรียนรู้ด้านเกษตร สถานที่ฝึกวิชาชีพของผู้ต้องขังทัณฑสถานเขาพริกนั่นเองค่ะ ก่อนจะเข้าไปเนี่ยแลกเงินก่อนนะคะ เพราะข้างในเนี่ยไม่ใช้เงินสดนะคะ ใช้แค่การ์ดค่ะ ข้างในก็จะเป็นพื้นที่พันกว่าไร่เลยนะคะ ที่ทำเรื่องของเกษตรผสมผสาน ก่อนจะไปหาอะไรกินอ่ะ ขอเดินดูทั่วๆสักครู่หนึ่งนะคะ เดินขึ้นมาแล้ว ว้าว สวยมาก นี่ก็จะเป็นทิวทัศน์รอบๆนะคะ Cook and Prick ที่นี่นะคะ นี่พี่เขาเปิดให้แล้ว จะขึ้นไหมเนาะ มันไม่มีแสงเลยนะ โอ้ยมาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยดูขนาดวันที่ยังไม่ค่อยมีแสง ยอด หมา น้องหมาเลยนะ จึ๊กจึ๊ก ที่สุดก็ถึงเวลารอคอย Eating Time นี่ตรงโซนนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนนั่งรอชิมกาแฟ นี่เราสั่งกาแฟพี่ๆเขาแล้วตรง เห็นไหมเอ่ย ตรงไหนวะ เดี๋ยวหาร้านกาแฟพี่เขาก่อนอยู่ตรงไหนนะ มุมนี้ มุมไหนอะ ไม่ใช่ มุมนี้ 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 เดี๋ยวเราหันไปหาเลยดีกว่า แต่ว่าตรงนี้น่ารักตรงที่ว่ามันจะมีไอหมอกขึ้นมาเป็นเหมือนป่าดงดิบเลยทุกคน มาแล้วอากาศดีเวอร์เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะว่ากาแฟอร่อยไหม นี่พี่ทำกาแฟให้อยู่ตรงนี้เลยที่สำคัญนะคะ เราเอาแก้วให้เขาไปใส่ให้ด้วย แล้วเขาก็ represent orange coffee มาเราลอง ดูเขาทำกาแฟ
เอาเฮ็ดให้เพิ่นเห็นดูติ ว่าเฮาเฮ็ดได้อะ
เอ๊ะ <laughs>
บัตรเหลือ440นะครับ
ค่ะ เดี๋ยวนะ
ตลอดนะครับ
ไม่อร่อยค่ะ ไม่เป็นไร ขอบคุณค่ะ
มันต้องคนก่อนมันถึงจะ
อ๋อ เราเลยไม่ได้เห็น layer เลย แล้วก็มีของกินอีกเยอะมากเลย อุ๊ย มีจุดให้อาหารปลาด้วย เดี๋ยวเรามากินพิซซ่ากัน อันนี้เป้ ในระหว่างที่เรารอพิซซ่าหน้า special อยู่นะคะ ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นต้นไม้นะคะ ที่จัดเห็นสวยๆเนี่ยเขาขายด้วยนะ เดี๋ยวขอไปเลือกต้นไม้กลับบ้านหน่อยนะคะ ขายหมดเลย ทาดา พิซซ่าเรามาแล้ว อย่าตกใจนะ ไม่ได้มีแมลงร่วงไปนะคะ เพราะนี่คือพิซซ่าหน้าแมลง เป็นจิ้งหรีดนะคะ กับหนอนดักแด้นะ ใครที่ไม่กินแมลงอาจจะตกใจและน่ากลัวไปนิดนึงนะคะ อาจจะต้องบอกพี่เขาว่าอย่าให้น้องจิ้งหรีดเนี่ยหงายท้องเชียว มันดูเป็นปีเตอร์มากๆเลย แต่โดยรวมคืออร่อยนะคะ เพราะว่าส่วนตัวเป็นคนกินแมลงอยู่แล้ว และที่สำคัญเนี่ยชอบไอ้ตัวหนอนดักแด้ข้างหลังมากๆ feel ความรู้สึกมันจะเป็นเหมือนพิซซ่าหน้าชีสนะนะคะ เรามีท็อปปิ้งเป็นแมลงนั่นเอง
กินไม่หมดจ้า แต่อร่อย อุ้ยชน อร่อยนะ เดี๋ยวเราไปให้พี่เขาห่อกัน ไป ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ เรียบร้อย อ้าว แล้วหม่อนเราก็เลี้ยงเองเหรอคะตัวไหม
ใช่ครับ
เลี้ยงทำไมอะคะ เราทำผ้าเหรอ
เขาทำ ผ้าครับ
เดี๋ยวไม่ถุงก็ได้ค่ะ เดี๋ยวไปแค่นี้เลย ขอบคุณครับ นี่นะ
ที่นี่ถือเป็นชุมชนที่อยู่กับสภาพแวดล้อมที่บริสุทธิ์มากๆเลยนะคะ ขนาดขากลับเนี่ยเราก็บังเอิญเจอทุ่งนากว้างๆ สวยสบายตา ก็เลยขอจอดแวะดูวิวสักนิดนึงละกันค่ะ โดยตรงข้ามฝั่งนานะคะ ก็จะเป็นรหัสวิทย์น้ำ เป็นการใช้พลังงานน้ำค่ะ พัดกังหันตรงนั้นนะคะ แล้วก็ถ่ายน้ำเข้าสู่ทุ่งนาค่ะ เอาจริงคิดไปคิดมาเป็นยุทธศาสตร์ที่ดีมากเลยนะคะเนี่ย มีทั้งพลังงานลม ผลิตไฟฟ้า พลังงานน้ำที่ชาวบ้านเนี่ยทำให้น้ำวิทย์เข้านาได้อีกต่างหาก ไม่ใช้ไฟสักนิดเดียว ธรรมชาติผู้ซึ่งเป็นผู้ให้มาตลอด ถ้าเราดูแลเขาได้ดีพอ เราคิดว่าเขาน่าจะให้เราได้อีกเรื่อยๆเลยนะ สุดท้ายนะคะ ก็จบทริปจนได้ ถึงแม้จะเมฆฝนจะตกหมอกจะหนา อากาศเปลี่ยนขนาดเนี้ย เราเองอะอย่าลืมเปลี่ยนพฤติกรรมกันนะ